อ่าสวัสดีครับลุงโชค
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
เออมี
วันนี้เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะเอ่อจะเป็นมีงานแต่งงานลูกนะครับ
อย่างนี้เนาะ อ่า
อันนี้ ก็คิดว่าลูกชายผม
ครับ
กับสวนแห่งเนี้ย ปีที่เขาเกิด
อืม
ผมก็เริ่มทำสวนนี้
ครับ
ก็เลยคิดว่า ชีวิตคนเนาะชีวิตคนเนี่ยก็สามสิบสองปี
อ่า
ก็ถือว่ามีครอบมีครัว เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสเนี้ยจัดสวนให้มันเหมือนกับทรง ให้ถึงฝั่งฝาทั้งทั้งคนแล้วก็สวนด้วย
อ่า ให้หมายถึงว่าจัดในบริบทของเขาเลย
ใช่ครับ
ที่เป็นที่เขาตั้งแต่เกิด
คือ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 เขาเกิดที่นี่
อ่า
แล้วก็สวนนี้ก็ เริ่มสร้างตอนที่เขาเกิดปีที่เขาเกิด
อ่าอ่า
ประมาณปีสามหนึ่งนะครับ
อ่า ถ้าใครเคยมาสวนลุงโชคก็จะคุ้นในตรงนี้ทางที่จะไปเขาเรียกศาลาเนี่ย
ศาลาร้อยแปด
อะไรแบบ
ผมก็เลยเอาอะไร
นี้ก็จัดมา
เอาไม้ไผ่นะ
อืม
โดยคอนเซปต์ก็คือไม่ต้องเป็นระเบียบ แต่ว่ามันก็สวยของมันเอง
อ๋อจัดวางให้มันดู
อ่าแล้วก็ เนื่องจากทางประเพณีทางเหนือเนาะ
อ่าอ่า
ก็ เอาเอาเอาตุงมาประกอบนะ
อ่า
นะครับ
ให้มันดูเป็นสีสันแบบ
สีสันเดี๋ยวตอนเย็นจะติดโคมไฟอีกนะครับ
อ่าอ่าตอนเย็นจะเทคของไป
พอลอดอุโมงค์มาตรงนี้ก็ ก็มาเรื่องของ เอางานไม้ไผ่
อ่า
นะครับ
อันนี้ก็ไม้ดงไม้ด่างที่มีอยู่ก็มา
อ๋อที่ไม้ไม้ไม้ที่เราเราขยายพันธุ์เองที่นี่นะ
ผมก็ อ่า
มีที่ซื้อก็เป็นพวกไม้แขวน
นะ
ไม้แขวนเป็นไม้ดอก
ที่ ที่ดู
ซึ่งซึ่งผมไม่มี แต่ไม้พวกนี้
จริงลุงโชคก็จบทางด้านไม้อยู่แล้วเนาะเรื่องอะไร
ผมจบพืชไร่ครับผมจบจบพืชไร่
พืชไร่อยู่แล้ว เรื่องการขยายพันธุ์เรื่องอะไรเนี่ย
อ่าได้ครับวิชาพื้นฐานการขยายพันธุ์
สามารถทำได้หมด อ่า อันนี้ก็กำ
ก็ก็ทำไว้
อันนี้ก็กำลังจัด
ก็เป็นไม้ ครับอันนี้เอ่อไม้ดอกเนี้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
ก็สีสันนะ ก็จะเห็นว่างานงานไม้ไผ่เนี่ยมันเข้ามันเข้าได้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 หมดนะครับ
อ่า ครับครับ
นะ อันนี้ก็เป็น ที่ตากยาของทางภาคเหนือเอานี่ไผ่เลื้อยครับตัวนี้ไผ่เลื้อย
ไปเรื่อยนะเนี่ยที่เราเคย
แต่ตัวนี้เป็นไผ่ไผ่ไผ่เฮี้ย
ไอ้ยะ
ครับ
ตัวตัวที่ทำเป็นแผงนี่นะ
ครับเป็นไผ่เฮี้ย
มันเหมาะกับ
มันบางครับ
มันบาง
อืมแต่ว่าเนื่องจากทางเหนือที่เขาสานแล้วเขามีภูมิปัญญาแต่ว่าเขา
ครับ
เขาไม่ได้ทรีทเมนต์เราก็มาทรีทเมนต์
อ๋อ ถ้ามาผ่านของลุงโชคก็ต้องทรีทเมนต์หมดนะ
อ่า
ซุ้ม
อันนี้ซุ้มมันแดดช่วงนี้
อ่า อันนี้ก็จัดการให้มันเป็น ในฐานะ เป็นถิ่นความรู้เรื่องไผ่ก็
ใช่ใช่
ผมดูแล้วมันน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหาร
นะ
คือหมายความว่ากัลยาณมิตรก็จะเอาอาหารมาวาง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 แล้วก็แขกมาก็ตักกินเองเราไม่มีโต๊ะจีน
อ๋อ คล้ายๆกับเป็นงานก็เรียก มีอะไรก็มาร่วมแบ่งปันกัน
ใช่เหมือนเหมือนกับลงทานนะ
ลงบุญ
อารมณ์บุญ
อ่า
นี่ก็เป็นไม้ ที่เลี้ยงมาเอง
เอ้า มาอะไรโชคเนี่ย
อันนี้เป็น เขาเรียกแอนทูเรียม แอนทูเรียมเป็นหน้าวัวใบแต่ว่ามันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะ เศรษฐีเงินหนา เศรษฐีเงินหนา
ใบมัน มันหนาจริง
แล้วก็มันเป็นเศรษฐีเงินหนาด่าง
เออ แม่ แถมมีด่างอยู่นะ
ตรงนี้ซุ้มเดิมมันเป็นซุ้มอุโมงค์ตอนนี้ ฝ่ายที่เขาออกแบบเขาคิดว่ามันน่าจะ ให้ ให้เป็นเรื่องของคู่บ่าวสาว
เออ เอออันนี้ลมธรรมชาติเนาะ
ครับผม ลมธรรมชาติครับ
ดูแล้วมันเออเนี่ย อันนี้ซุ้มเป็นเรียก เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
อ่า คือเรื่องราวคู่บ่าวสาว
อันนี้ก็ถ่ายที่สวนโชคเนี่ย
ใช่ครับพรีเวดดิ้งถ่ายในสวนหมดเลย
เออ เออ
แล้วก็เอาเศษไม้ไผ่ปลาย
เนี่ยเนี่ย
ๆมาทำ
เผื่อใครมีไอเดียนะครับมีสวนตัวเองก็จัด เล็กๆนี่ก็ได้แต่งงานเนี่ย
ได้ ไม้ใบก็เป็นไม้ในสวน
อ่า ศาลารวยโชคเจ้าเดิมก็ท่านมางวดนี้อาจจะ เห็นคนนี้อาจจะเปลี่ยน เพราะว่า
เปลี่ยน
<laughs> การตกแต่ง
ครับ
ทางนี้อ่ะฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นไปนี่ก่อนนะ
ดูดู
ทางนี้เป็น
มันมีใบไม้หน่อย ไม่เป็นไรนะ
อะไร เพราะว่า ตรงนี้เป็นป่าไผ่อยู่แล้วพูดลมหน้าหนาวก็ปลิวมาเลย
ใช่ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นพิธีสงฆ์ช่วงเช้า
อันนี้เป็น อ๋อ
แล้วก็พอพิธีสงฆ์เสร็จก็ เป็นเรื่องของการ มั่นนะเนาะ
ครับ
มั่นหมาย
เออ อันนี้เข้ามาจากไหนครับชุดแบบขาวเลยเลย
นะ
เขามีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นเป็นพอดี พี่ของเจ้าสาวเขาเป็นเป็นคนจัดงานแต่งงานอยู่แล้ว
อ๋อ
มีแต่ที่ซื้อใหม่ก็คือพวกผ้าพวกนี้
ครับ
แต่ผมกำลังจะให้มองว่าเนี่ยงานไม้ไผ่มันมันเข้าได้หมด
ครับ อ่านี่มาเป็นเวทีเล็กๆนะ
อันนี้เป็นเวทีก็ก็จะใช้ ใช้ไม้ไผ่ปลายไม้ไผ่เศษไม้ไผ่เราเนี่ยมาทำ
ไปเลี้ยงเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
<laughs> เอาที่ตัดเค้ก อืม
แล้วก็มีใบไม้ในสวนนิดหน่อย
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จุดถ่ายรูป
ที่เขาแต่งงานทั่วไปคือประมาณนี้กันนะตัดเป็น
ใช่ใช่ใช่
ทำโรงแรมแต่คือใช้ตัวนี้ประกอบแต่เราใช้สถานที่ตรงนี้
ใช้ตัวนี้ ใช่
เอาองค์ประกอบตัวนี้ดึงมาเสริม
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ใช้วัตถุดิบบางตัวของเรา
อ่า ก็อยู่ในกลุ่มป่าไผ่ทั้งหมดไผ่ ครับ
ก็จะใช้ป่าไผ่เป็นห้องรับแขก
อ่า อ่านี่
อันนี้จะเป็นกลุ่มเพื่อนที่จบแม่โจ้ ผมก็เลยเอา
อ๋อสัญลักษณ์ของของแม่โจ้เลยธงนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ครับ
อ่า
ก็แขกมาก็ นั่งตาม
คืองานนี้ก็ให้แขกคล้ายๆกับเป็นถือว่าเป็นบ้าน
อัธยาศัย ครับ เดี๋ยวจะมีโต๊ะ รับแขก เป็นแบบเหมือนคล้ายๆโต๊ะกับเก้าอี้เฉยๆเขาก็ไปตักอาหารแล้วก็มานั่งทานอย่างนี้
อ่า นี่ลุงโชคไม่ได้ทำการ์ดทำเกิดอะไรเนาะทำ
อ๋อไม่ทำไม่ทำ
แจ้งข่าวทางโจเซียนนี่หน่อยของตัวเอง
ใช่ก็ก็ก็ คือ ยังไงอะ เราเราบอก เราบอกว่าเราจะมีงานแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดเนี่ยมองอีกมุมเหมือนกับบังคับจี้เขา
อ่า อ่า
ใช่ไหมอันนี้ก็เอาตามสบาย
ใครสะดวกใครมาใครมีอยากจะ
ใครอยาก เออประมาณนั้นนะ
แล้วก็บอกรูปแบบของงานเราเป็นลักษณะนี้
เออลักษณะนี้
อ่า อ๋อนี่ก็ถ้าจัดที่ดีมันก็ดูเป็น อะไร ไกด์นำโซน
ใช่
อันนี้ไฮไลท์ใช่ไหมนี่ของ
ครับเดี๋ยวจะเอาเอาธงเอาตุงมาติดโคม
ที่ทำใหม่คือเสริมรั้วทำสะพานเนาะ
ครับ
แล้วนั้นยังไม่เสร็จแล้วก็
อ่าเนี่ยผมเปลี่ยนแปลงแล้วก็พ่น อันนี้ Lady Hut ของคริส
ครับ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยพ่นเรียบร้อยสมบูรณ์
เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยเดินเดินไฟไฟไฟ
ไอ้พ่นก็เรียกเคลือบเงาไอ้เคลือบ
ครับ
เป็นแบบด้านหรือแบบเงาเนี่ย
แบบ เงานิดหน่อยกึ่ง
อ่า
วันไหนที่ว่าฟ้าสวย เราช่วยแบ่งความสุขสันต์ วันใด พายุพัดขวางกัน กอดคอร่วมกันเดินลุย